หนูใจร้อนเกินไปปะคะ MGI ผลิตน้ำแข็งผลิตน้ำ ขายสักนิดนึง ให้แฟนคลับใจเบาลงนิดนึงนะคะ มงสาม จะได้ไม่ได้เนี่ย ความภูมิใจที่มากกว่านั้นก็คือการที่เรา นำพา เศรษฐกิจของชาติ องค์กรทั้งสององค์กรที่มารวมตัวกัน หมายถึง Beauty of Paradise นี่คือแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่าเป็นระดับ International สามารถนำพา สตรี สุภาพสตรี ที่ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ผู้ชนะ แต่หมายถึงองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมด Welcome to Thailand การท่องเที่ยวก็จะดีขึ้น การค้าขายการบริโภคก็จะดีขึ้นทุกสีสัน นี่คือความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับการประกวด ถึงได้บอกว่ามันเป็นอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมนางงามเนี่ยแหละค่ะ มงสามถ้าได้เราก็ภูมิใจ แต่สิ่งที่เราภูมิใจอยู่แล้ว และเราก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี ไม่ใช่เฉพาะ emotion หรือความรู้สึก แต่มันหมายถึงเม็ดเงินที่จับต้องได้ มันหมายถึงเศรษฐกิจที่ทุกคนได้รับหมดเลยค่ะ ช่างแต่งหน้าทำผมทุกคนก็ได้หมด ความสวยความงามสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรม ตั๋วเครื่องบินคือทุกคนได้หมด ชาวบ้านแต่ละที่ที่เราไปเยือน ล้วนแล้วทุกคนมีความประทับใจ มีความสุขกับ The Beauty of Paradise สถานที่ก็สวย สุภาพสตรีก็สวย ความคิดความอ่านก็สวย และถ้ายิ่งฟังให้ดี ถ้ายิ่งได้มงสามด้วย ยิ่งสวยไหมคะ <laughs> ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วท้ายที่สุดนี้ ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะ ที่ปีนี้อาจจะเจอแรงกดดันมากเป็นพิเศษ บอสกับแม่ผ่านมาหมดแล้วค่ะ ในโซเชียลมีเดียนะคะ ลูกฟีดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เจอแต่สองคนนะคะพักนี้นะคะ ตอนวันนี้คือเขามาถ่ายรูปเนี่ยเขาอยากจะดูแบบว่าภาพคู่กัน นะคะ ว่า เอ๊ะจะ act แบบไหนนะ จะจริงหรือจะ fake นะ ทำ fake ไม่เป็นนะคะ แต่เกินจริงอะใช่ เรารักกันค่ะ ทำไมพูดแล้วขำอ่ะ อิงฟ้าขำอ่ะ อิงฟ้านั่งหน้าสวยนั่งหน้านิ่งอยู่นานมาก พอเวลาฉันพูดว่าเรารักกันเธอขำกา เหมือนเธอรู้อะไรอะนะ เรารักกันค่ะ เรารักที่จะร่วมมือกัน เรารักที่จะให้องค์กรประสบความสำเร็จ เรารักที่จะทำให้แฟนคลับทุกคนมีความสุข และเรารักที่จะให้มงสามเกิดกับไทยสักที Love ทุกคนนะคะ ใช้คำว่า love บ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวจะพูดเยอะเกินไปนะเนี่ย พอแล้วล่ะ มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่แบบเดี๋ยวอาจจะเผลอมาพักหลังๆอะไรอย่างเงี้ย พอละ แต่เราเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะท้ายที่สุด พร้อมใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ หน้าสวยนะคะ เครื่องสำอางก็ดีนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีมา X กับ Miss Universe นะคะ เตรียมตัวรับนักท่องเที่ยวกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ น้องๆพยักหน้า ถ้าเป็นฝรั่งมาหนูพร้อมอยู่แล้ว หนูพร้อมมากเลยนะคะลูกโอเคนะคะ ดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ไปพร้อมกันสู่พัทยาภูเก็ตและแบงคอกกันด้วยนะฮะ แต่ก่อนจะไปหน้านั้นก็คือ 77 จังหวัด บอสคงต้องทำงานเยอะ DNA ของแต่ละเวทีมีความแตกต่างกัน กันท่านักข่าวก่อนเลยแล้วมันจะเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกัน บอสทำดีและบอสทำเลิศและแตกต่างทั้งคู่ค่ะต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ ขอให้เราได้เจอซูเปอร์สตาร์ Miss Universe Thailand คนใหม่สำหรับปีที่ 74 เป็นซูเปอร์สตาร์ของคนไทยและคนทั่วโลก เป็นซูเปอร์สตาร์ที่ทำให้คนทั้งโลกจดจำพอเวลามาเยือนประเทศไทย เพราะไม่ง่ายที่การประกวดจะวนเวียนกลับมาณประเทศใดประเทศหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง มันหลายปีจริงๆกว่าจะได้กลับมา 74 ปี ประเทศไทยเพิ่งเคยจัดไป 3 ครั้ง นี่คือครั้งที่ 4 ขอให้ประสบความสำเร็จจริงๆ กับสุภาพสตรีท่านนี้ พูดแล้วนะคะ Impact Beauty and Culture 3 อย่างคือองค์ประกอบสำคัญ ของสุภาพสตรีท่านนี้ที่ต้องมีอยู่ในตัว ขอบคุณมากที่เลิฟกัน ขอบคุณมากที่รักกัน และขอให้ความรักความสามัคคีแบบนี้ ความ Unity แบบนี้ เกิดขึ้นกับทุกอุตสาหกรรม จับมือกันเอาไว้ แล้วนึกถึงประเทศให้มากๆ นำพาประเทศไปสู่ความสำเร็จ ไม่ใช่เฉพาะองค์กร แต่หมายถึงคนทั้งประเทศไทย ขอบคุณมากๆ Love you ค่ะ
และในโอกาสนี้ครับผมขอเรียนเชิญคุณณวัฒน์ด้านบนเวทีครับเพื่อเกียรติในการมอบช่อดอกไม้ให้กับคุณแอนจักราจุฑาทิพย์ CEO of Miss Universe Organization ครับ และทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะครับ กับคุณณวัฒน์ อิสระไกรศรีประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน และประธานกองประกวด Miss Universe Thailand พร้อมกับคุณแอนจักรจุฑาทิพย์ CEO of Miss Universe Organization และนี่ครับคือการผนึกกำลังความยิ่งใหญ่ของเราครับ กับ Miss Universe Thailand The New Era นั่นเองครับ ขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นภาพที่ทุกท่านตั้งตาเฝ้ารอคอยนะครับในวันนี้ครับ และแน่นอนครับทุกท่านครับ จากที่เราได้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับในฐานะผู้จัดการประกวด Miss Universe Thailand ครับเราได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีฝันนะครับที่จะมาเป็น Inspiration ครับเรียนเชิญคุณณวัฒน์ครับ
ครับสำหรับ message สักนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อสักครู่ต้องขอบคุณคุณแอนอย่างเป็นทางการนะฮะ เนื่องจากว่า หลายๆคนนะฮะอาจจะแบบสงสัยว่า มารวมกันได้ยังไงเอาจริงๆแล้วนะฮะจาก message ที่คุณแอนพูดทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็คือมาจากเรื่องจริงทั้งหมดเท่านั้นเองนะฮะจริงๆแล้วผมจะบอกให้ผมขึ้นมาผิดคิวครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับคุณณวัฒน์ด้วยนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะครับกับผู้บริหารของเราทั้งสองท่านนะครับเอาละครับทุกท่านครับและสำหรับในช่วงนี้ครับอย่างที่ผมได้แจ้งไปครับว่าเราได้แจ้งอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าสำหรับลิขสิทธิ์และผู้จัดการการประกวด Miss Universe Thailand นะครับอยู่กับบริษัท Miss Grand International จำกัดมหาชน และแน่นอนครับว่าเมื่อวานนี้ครับเราได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีฝันนะครับที่จะมาเป็น Inspiration ให้กับผู้หญิงทั่วโลก และในวันนี้ครับทุกท่านครับ เราจะได้มาพบกับพวกเธอครับ กับส่วนหนึ่งของว่าที่ผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2025 ถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้ว เราไปพบกับพวกเธอกันเลยครับ
น้ำเพชรเพ็ญพิชาเงินทองดี Road to Miss Universe Thailand 2025 เพลงขวัญขวัญข้าวคงศักดิ์ Road to Miss Universe Thailand 2025
นิดา ยานิดาเตชนัน Road to Miss Universe Thailand 2025
ดรีมกมลชนกอัครสกุลวงศ์ Road to Miss Universe 2025
ฝนมริสากิ่งพงษา Road to Miss Universe Thailand 2025
ตุ๊กตาสุนิชากลิ่นหอม Road to Miss Universe Thailand 2025 มิ้นท์ณัฐลดาหอมบุปผา Road to Miss Universe Road to Miss Universe 2025
พิมมี่ดวงกมลราชลิน Road to Miss Universe Thailand 2025 กีกี้ธัญรัตน์ไร่เรียง Road to Miss Universe Thailand 2025
พิมพิมจิราเจริญรักษ์ Road to Miss Universe Thailand 2025
เพชรระดามณีวิสมิตนันท์ Road to Miss Grand Universe Road to Miss Universe Thailand 2025 แพรวแพรวนิติรัตน์แสงสิริ Road to Miss Universe Thailand 2025 เนย เนยอาภา อาภากรพึ่งเมือง Road to Miss Universe 2025 เกตเกตวรีพรหมดี Road to Miss Universe Thailand 2025 วีนาปวีนาสิงห์ Road to Miss Universe Thailand 2025